ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า
ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า
จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ข้าพเจ้าระลึกถึง
ข้าพเจ้าระลึกถึง
ซึ่งพระพุทธเจ้า
ซึ่งพระพุทธเจ้า
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง
ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง
แม้วาระที่สอง
แม้วาระที่สอง
ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง
ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง
แม้วาระที่สาม
แม้วาระที่สาม
ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง
ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง
ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกล่าวขมาโทษ
ขอกล่าวขมาโทษ
ต่อความผิด
ต่อความผิด
ใดๆก็ตาม
ใดๆก็ตาม
ที่เป็นการละเมิด
ที่เป็นการละเมิด
ในเขตคารวสถาน
ในเขตคารวสถาน
ในฐานะเจดีย์
ในฐานะเจดีย์
อันควรค่าแก่การเขาเคารพสักการะ
ค่าแก่การเคารพสักการะ
ที่เป็นการละเมิด
ที่เป็นการละเมิด
ด้วยความประมาทพลาดเผลอ
ด้วยความประมาทพลาดเผลอ
ทั้งเจตนา
ทั้งเจตนา
และไม่เจตนา
และไม่เจตนา
และความผิดโดยประการใดๆ
และความผิดโดยประการใดๆ
อันเป็นไปทางกาย
อันเป็นไปทางกาย
ทางวาจา
ทางวาจา
ทางใจ
ทางใจ
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย
ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย
จงอดโทษ
จงอดโทษ
จงเปลื้องโทษ
จงเปลื้องโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะได้ระมัดระวังสำรวม
จะได้ระมัดระวังสำรวม
ในการต่อไป
ในการต่อไป
สาธุ กิริยาแห่งการกระทำของเราที่เราสามารถทำได้ในการเปลื้องโทษในโทษในระยะเวลาที่ล่วงเลยมาแล้ว แล้วสำนึกในโทษนั้น พระองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้รู้โทษโดยความเป็นโทษแล้วกระทำคืน ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเจริญในวินัยของพระอริยเจ้า ประดุจดังดวงจันทร์ที่พ้นแล้วจากก้อนเมฆ ย่อมถึงความสว่างไสวรุ่งเรืองได้ทุกเมื่อ